เหมือนอมอะไรไว้น้ำลายย้อย เดี๋ยวก็ชินค่ะ สำหรับคนไข้ที่เพิ่งใส่ฟันปลอมถอดได้ไปนะคะ ตอนแรกจะรู้สึกไม่ชิน เหมือนอมอะไรไว้น้ำลายออกเยอะมาก สักพักหนึ่งนะคะ 1-2 สัปดาห์เดี๋ยวก็ชินค่ะ แต่ถ้าคนไข้กลัวนะคะ สามารถอยู่ที่บ้านอ่านหนังสือออกเสียงได้เลย แล้วจะทำให้เราชินไวขึ้นค่ะสำหรับฟันปลอมติดแน่นกับถอดได้นะคะ ระยะเวลาในการปรับตัวจะต่างกันนะคะ ฟันปลอมติดแน่นจะค่อนข้างชินได้ไว เพราะว่าเขาไม่มีฐาน เราก็จะรู้สึกเหมือนฟันจริง แต่สำหรับฟันปลอมถอดได้ สิ่งที่เรารำคาญก็คือฐานของฟันปลอม ใช้ระยะเวลาค่ะ 2 สัปดาห์เหมือนที่หมอบอกแล้วเดี๋ยวจะชินค่ะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาเรื่องฟันปลอมนะคะ ไม่ว่าจะติดแน่นหรือถอดได้ สามารถติดต่อหมอเล็กได้นะคะ ทันตแพทย์หญิงลสิกร ชื่นจำลอง ทันตแพทย์เฉพาะทางด้านฟันปลอม ที่คลินิกรวมทันตแพทย์มหาชัยค่ะ ทุกเรื่องฟันที่คลินิกรวมทันตแพทย์มหาชัยค่ะ